มาเที่ยววัดพงอึนซานะคะ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัดพุทธของเกาหลีนะคะ พอดีวันนี้จะมาหิ้วกำไล จะมาหิ้วกำไลข้อมือ แล้วก็จะมาหิ้วแผ่นทอง แล้วก็จะทำการ activate ให้ด้วย ก็ก็จะเป็นวัดพุทธนะคะเอออันนี้จะเป็นวัดพุทธ เวลาซื้อกำไลแล้วเราก็จะเอามา activate เปิดดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ยตรงหมายเลขหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับ ทางด้านการเงินนะคะ เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็คือซื้อไปพกไว้ได้เลยอ่าหรือใครชอบเรื่องสุขภาพดีนะคะอ่า พกไว้อุ่นใจนะคะขับขี่ปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุ หรือเรื่องเล็กน้อยที่ทำให้เราแบบเกิดสุขภาพไม่ดีได้นี่ก็คือพกอันนี้นะคะ ถัดมาอันนี้จะเป็นอันที่ทางวัดเขาแนะนำก็คือรวมทุกอย่างนะคะเขาบอกว่า all in one นะใครซื้ออันนี้ไปก็คือรวมหมดทุกอย่างถ้าใครที่กำลังสอบข้าราชการสอบเข้าอันนั้นอันนี้อยากสมัครเข้าที่นั่นที่นี่ที่ดีๆนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการสอบผ่านนะคะ หรือว่าการเข้างานอะไรแบบนี้นะคะ สอบผ่านได้งานดีๆแบบที่ตั้งใจก็จะเป็นหมายเลขนี้เลย หมายเลขสามสิบเจ็ด ถัดมาจะเป็น Wish Come True อันนี้ก็แนะนำ ขอพรสมหวังทุกอย่างก็เป็นแผ่นทองก็คือจริงๆอ่ะเราซื้ออันนี้คู่กัน อันนี้เราซื้อคู่กัน แพ็กเกจคู่เพิ่มความปังค่ะ ซื้อไปแล้วจ้ะ อันนี้ใช้ได้ผลจริงเพิ่งใช้ไปหยกๆเลย เซตคู่เพิ่มความปังแบบนี้อ่าเรื่องการงานนะคะ ใครที่อยาก เลื่อนขั้นนะคะ อันนี้เลยเลื่อนขั้นการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าปังๆเกี่ยวกับด้านการทำงานก็คือสิ่งนี้เลย เป็นรูปธนูชัยชนะ ใครไม่มีเรื่องเคราะห์ร้ายอะไรมายุ่งเกี่ยวนะคะ จะเป็นลายแบบนี้นะมันอันแค่นี้เองทุกคน แค่นี้นิดเดียว นะเอาไปพกไว้หลังโทรศัพท์พกจริงๆแล้วก็คือเกี่ยวกับความสมหวังนะใครที่แบบกำลังหวังเรื่องอะไรอยู่ อยากได้อะไรหรือว่าจะเป็นการแบบเสี่ยงโชค อะไรแบบนี้ใครที่ชอบด้านเนี้ยก็คือต้องอันนี้เลยอ่ะ ใครที่ชอบด้านก็ต้องแบบนี้เลยนะคะ กำไล กำไลสมหวังนะคะ ไปลองใช้มาแล้ว ซื้อไปครั้งที่แล้วไปลองใช้มาแล้ว ดีมากสมหวังจริง แบบนี้